ในตลาดเช้าที่เต็มไปด้วยเสียงคนตะโกนเรียกลูกค้ากลิ่นอาหารพื้นบ้านลอยคละคลุ้งไปทั่วท่ามกลางความวุ่นวายนั้น มีรถเบนซ์สีดำเงาวับคันหนึ่งจอดเทียบข้างทางอย่างเงียบๆชายในชุดสูทสั่งตัดอย่างแพงหูหิ้งก้าวลงจากรถหน้าตาคมเข้มแต่แฝงความเหนื่อยล้าเขาคือธันวามหาเศรษฐีหนุ่มที่ทุกคนในเมืองนี้รู้จักดีแต่ไม่มีใครรู้ว่าในใจเขายังคงมีรอยแผลลึกมาตลอด ยี่สิบ ปีธันวาเดินผ่านแผงขายของไปเรื่อยๆจนสายตาเหลือบไปเห็นร้านชาเล็กๆริมทางยายแก่คนหนึ่งกำลังเทน้ำร้อนลงในแก้วใบที่สองมือหยาบกร้านจากงานหนักผมหงอกขาวมัดหลวมๆแต่ ใบหน้าของยายคนนั้น หัวใจธันวาหยุดเต้นชั่วขณะ เหมือนกันแปะ ดวงตาคู่นั้นรอยยิ้มบางๆที่เคยปลอบโยนเขาในวัยเด็กกลิ่นหอมจางๆของใบชาที่เคยอบอวลในบ้านเก่าแม้เวลาจะผ่านไป ยี่สิบ ปีแต่ความทรงจำไม่เคยจางหาย แม่ เขาพึมพำในลำคอเสียงสั่นจนแทบไม่ได้ยิน ยายชายกหน้าขึ้นมองมองหน้าเขาแป๊บหนึ่งแล้วก็ก้มหน้าลงเทชาต่อราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ธันวาเห็นแล้ว มือของยายสั่นเล็กน้อยแก้วชาเกือบหล่น เขาก้าวเข้าไปใกล้หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ยายครับ ชงให้หน่อยได้ไหมครับ เขาพูดเสียงแหบพยายามกลบความสั่นไหวยายเงยหน้าขึ้นอีกครั้งคราวนี้สบตากันนานกว่าครั้งแรกดวงตาคู่นั้นฉายแววตื่นตระหนกปนเศร้าก่อนจะรีบหลบตา ได้สิลูก นั่งก่อนเดี๋ยวยายชงให้เสียงยายแผ่วเบาแต่คุ้นเคยจนธันวารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆข้างร้านมือกำแน่นใต้โต๊ะพยายามรวบรวมสติแต่ภาพในหัวมันถาโถมเข้ามา วันที่แม่หายตัวไปอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยวันที่บ้านแตกสลายพ่อจากไปด้วยความเศร้าวันที่เขาต้องเติบโตมาด้วยตัวคนเดียวท่ามกลางเงินทองที่ไร้ความหมาย และตอนนี้ คนที่เขาคิดว่าตายไปแล้วกลับนั่งอยู่ตรงหน้ากำลังชงชาให้เขาด้วยมือที่สั่นเทา ยายวางแก้วชาลงตรงหน้าเขาน้ำร้อนส่งกลิ่นหอมกรุ่นแต่ธันวาไม่กล้าสัมผัสแก้วเขามองตรงไปที่ยายแทนที่จะมองชา ยาย ชื่ออะไรครับ เขาถามเบาๆแต่ในใจกำลังตะโกนคำถามเดียวกันซ้ำๆ ยายนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงสั่น ยาย ยายคำปันค่ะลูก ธันวารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า คำปัน ชื่อที่แม่เคยใช้เรียกตัวเองเล่นๆสมัยเขายังเด็กชื่อที่ไม่มีใครรู้นอกจากคนในครอบครัว น้ำตาร้อนเผาเอ่อขึ้นมาในตาเขาแต่เขายังกลั้นไว้เพราะเขารู้ ถ้าปล่อยให้มันไหลตอนนี้ทุกอย่างอาจพังทลายก่อนเวลาอันควร ยายครับ เขาพูดเสียงแหบหนู หนูชื่อธันวา ยายคำปันตัวแข็งทื่อมือที่กำลังจะยกถาดขึ้นก็หยุดนิ่งน้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนหลังมือหยาบกร้านของยาย และในวินาทีนั้น ความลับที่ถูกฝังลึกมานาน ยี่สิบ ปีเริ่มสั่นคลอนพร้อมจะถูกเปิดเผยออกมาทีละชิ้น แต่ยังไม่ทันที่ใครจะพูดอะไรต่อเสียงโทรศัพท์ของธันวาดังขึ้นเป็นเลขาส่วนตัวที่โทรมาตามหาเขาเรื่องด่วน ธันวามองยายอีกครั้งก่อนจะลุกขึ้นช้าๆ ยาย ผมขอตัวก่อนนะครับ แต่ผมจะกลับมาอีกแน่นอน ยายคำปันพยักหน้าเบาๆน้ำตายังไหลไม่หยุดแต่ยายไม่พูดอะไรเพียงมองแผ่นหลังของชายหนุ่มที่กำลังเดินจากไปด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก และความเจ็บปวดที่ซ่อนไว้มานานแสนนาน ธันวาเดินกลับไปที่รถแต่ก้าวของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะครั้งนี้ เขารู้แล้วว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่ และความจริงที่กำลังจะตามมาอาจทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องช็อกจนนั่งไม่ติด ธันวานั่งในรถเบนซ์คันเก่าแก่ที่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นกรงขังความเย็นจากแอร์ไม่ช่วยให้หัวใจที่ร้อนเผาสงบลงเลยสักนิดเขาสั่งคนขับจอดรถที่มุมเงียบๆห่างจากตลาดไม่กี่กิโลแล้วกดโทรหาเลขาตัวเองทันที พี่แนนวันนี้ยกเลิกทุกอย่างหมดผมมีเรื่องด่วนส่วนตัว แต่คุณธันวาบ่ายนี้มีนัดเซ็นสัญญากับกลุ่มทุนต่างชาติแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ ยกเลิกเขาตัดบทเสียงแข็งบอกเขาว่าผมเจ็บท้องหนักต้องพักรักษาตัวเรื่องเงินไม่ต้องห่วงผมรับผิดชอบเอง ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบรับอย่างลังเล ธันวาวางสายแล้วนั่งนิ่งมือยังกำพวงมาลัยแน่นจนข้อนิ้วซีดเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดอัลบั้มรูปเก่าภาพถ่ายสีซีดจางจากเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน แม่ยืนยิ้มกอดเขาไว้แน่นผมยาวสลวยดวงตาเหมือนกันแป๊ะกับยายคำปันที่เพิ่งเจอเมื่อครู่ แต่ทำไม ทำไมแม่ถึงหายตัวไปแบบนั้น ทำไมถึงปล่อยให้ลูกชายคนเดียวต้องโตมากับความว่างเปล่า ทำไมถึงยอมมาเป็นยายขายชาแผงเล็กๆข้างทางในขณะที่ลูกชายกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ทุกคนอิจฉา คำถามหมุนวนในหัวจนปวดตุบๆเขากัดฟันแล้วตัดสินใจอะไรบางอย่างกดโทรหาอีกเบอร์ เบอร์ที่เขาไม่เคยกดมานานหลายปี อัยการสมชายครับ ผมธันวา ปลายสายเหมือนตกใจเล็กน้อยธันวา นานมากแล้วนะเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า ผมอยากให้ท่านช่วยสืบประวัติคนหนึ่ง ชื่อคำปันอายุราวๆหกสิบกว่าอยู่ในพื้นที่ตลาดเช้าแถวนี้ท่านเคยช่วยผมตอนแม่หายไปผมเชื่อว่าท่านยังจำเรื่องนั้นได้ อีกฝ่ายเงียบไปนานกว่าปกติเจอแล้วเหรอ ยังไม่แน่ใจครับ แต่ผมอยากรู้ความจริงทั้งหมดไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนผมพร้อมแล้ว ให้เวลาผมสักสองสามวันเรื่องแบบนี้มันละเอียดอ่อนต้องระวังไม่ให้ข่าวหลุด ขอบคุณครับ แล้ว อย่าบอกใครรวมทั้งพ่อผมด้วยถ้าท่านยังติดต่อกับท่านได้อยู่ รู้แล้วล่ะลูกใจเย็นใจเย็นนะ วางสายเสร็จธันวารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกแต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนมีก้อนอะไรหนักๆมาทับไว้แทนเขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงแดดยามบ่ายส่องกระทบใบไม้ข้างทางแล้วภาพยายคำปันก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง มือหยาบกร้าน รอยยิ้มที่พยายามกลบความสั่นไหว น้ำตาหยดนั้นที่ร่วงลงบนหลังมือ แม่ เขาพึมพำกับตัวเอง ถ้าเป็นแม่จริงทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรก กลัวอะไรกัน เขาสูดหายใจลึกแล้วสั่งคนขับ กลับไปตลาดเดิมครับ คนขับหันมามองด้วยความแปลกใจ แต่เพิ่งออกมาหมาดหมาดเองไม่ใช่เหรอครับ ผมลืมของสำคัญไว้ รถเคลื่อนตัวกลับไปยังจุดเดิมใจของธันวาเต้นแรงขึ้นทุกวินาทีที่ใกล้เข้าไป เมื่อรถจอดเขาไม่รอให้คนขับเปิดประตูให้ก้าวลงไปทันทีเดินตรงไปยังร้านชาแผงเล็กๆนั้นแต่ว่างเปล่า เก้าอี้ไม้เก่าถูกพับเก็บเรียบร้อยโต๊ะถูกยกขึ้นพิงกำแพงหม้อต้มน้ำยังอุ่นอยู่เล็กน้อยแต่ยายคำปันหายไปแล้ว ข้างๆมีเพียงกระดาษแผ่นเล็กที่ถูกกดไว้ด้วยก้อนอิฐธันวาหยิบมันขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทา ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือสั่นๆแต่ชัดเจน ลูกอย่ามาหายายอีกเลย แม่ทำผิดกับลูกมามากพอแล้ว แม่ขอโทษ และขอให้ลูกมีความสุข น้ำตาหยดลงบนกระดาษจนหมึกซึม ธันวากำกระดาษแน่นจนยับแล้วเงยหน้ามองไปรอบๆหวังว่าจะยังเห็นเงาของยายที่ไหนสักแห่ง แต่ไม่มี มีเพียงเสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเสียงเด็กๆวิ่งเล่นและเสียงหัวใจของเขาเองที่ดังจนแทบแตกสลาย เขายืนนิ่งอยู่อย่างนั้นนานแสนนานก่อนจะค่อยๆหันหลังเดินกลับไปที่รถ แต่ในหัวของเขามีเพียงประโยคเดียวที่หมุนวนไม่หยุด ผมจะไม่ยอมให้มันจบแค่นี้ ไม่มีทางธันวานั่งในรถอยู่นานมองกระดาษยับยุยี่ในมือซ้ำแล้วซ้ำเล่าตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆยังคงชัดเจนราวกับมีดกรีดลงบนหัวใจ แม่ทำผิดกับลูกมามากพอแล้ว ประโยคนั้นวงเวียนไม่หยุดเขากัดริมฝีปากจนเลือดซึมรสโลหะในปากช่วยให้สติตื่นขึ้นมาบ้างเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้กดโทรหาคนที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องขอความช่วยเหลือแบบนี้ พี่เอกครับ ผมธันวา ปลายสายตอบทันทีเสียงยังคงทุ้มต่ำเหมือนเดิมแม้จะไม่ได้เจอกันเกือบสิบปีแล้ว ไอ้ธันวา มีธุระอะไรดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้วะ ผมอยากให้พี่ช่วยตามหาคนคนหนึ่ง หญิงสูงวัยผมหงอกหน้าตาคล้ายแม่ผมมากชื่อคำปันขายชาแผงเล็กๆที่ตลาดเช้าแถวถนนเก่าหลังวัดใหญ่พี่เคยเป็นนักสืบเอกชนผมเชื่อว่าพี่ยังทำอยู่ใช่ไหม อีกฝ่ายหัวเราะในลำคอเบาๆยังทำอยู่แต่ตอนนี้รับงานเฉพาะที่จ่ายแพงๆนะเว้ย แล้วทำไมเป็นแม่มึงละ แม่มึงตายไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ นั่นแหละครับ ผมเพิ่งเจอคนที่เหมือนแม่แป๊ะเมื่อบ่ายนี้แต่ยายเขาหายตัวไปแล้วทิ้งกระดาษเขียนว่าให้ผมอย่ามาหา ผมอยากรู้ว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นจริงๆเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เสียงปลายสายเงียบไปนานกว่าปกติก่อนจะตอบเสียงจริงจังขึ้น ส่งรูปหน้ากระดาษกับรูปยายคนนั้นมาให้พี่เดี๋ยวนี้เลยแล้วบอกพิกัดตลาดให้ชัดๆพรุ่งนี้เช้าพี่จะส่งเด็กไปดูกล้องวงจรปิดแถวนั้นก่อนถ้ายายเขายังอยู่ในละแวกนี้ไม่เกินสามวันพี่เจอให้ได้ แต่ธันวา ครับ ถ้าความจริงมันเลวร้ายกว่าที่มึงคิดมึงจะไหวเหรอ บางทีการไม่รู้ก็ดีกว่าการรู้ทุกอย่างนะธันวาหลับตาลงแน่นผมไหวครับ ผมรอความจริงมานานเกินไปแล้ว หลังวางสายเขาถ่ายรูปกระดาษกับร้านชาที่ตอนนี้ว่างเปล่าส่งให้พี่เอกทันทีแล้วก็นั่งนิ่งมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงไฟจากแผงขายของเริ่มดับลงทีละดวงตลาดกำลังจะปิด เขาเปิดประตูรถเดินลงไปอีกครั้งเดินวนรอบๆบริเวณที่เคยมีร้านชาแผงนั้นหวังว่าจะเจอร่องรอยอะไรสักอย่าง แล้วสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับบางสิ่งใต้พื้นข้างกำแพง เศษเชือกแดงเส้นเล็กๆที่เคยมัดผมยายคำปัน ตกลงมาค้างอยู่ตรงนั้นธันวาคุกเข่าลงหยิบมันขึ้นมาด้วยความระมัดระวังราวกับเป็นสมบัติล้ำค่าเขานำขึ้นมาสูดกลิ่นจางๆที่ยังหลงเหลือ กลิ่นใบชาผสมกลิ่นน้ำมันมะพร้าวอ่อนๆกลิ่นที่เขาเคยหลับตาฟังแม่เล่านิทานตอนเด็ก น้ำตาหยดลงอีกครั้งแต่คราวนี้เขาไม่กลั้น แม่ ไม่ว่าท่านจะหนีไปไหนผมจะตามหาท่านให้เจอไม่ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนไม่ว่าความจริงจะทำร้ายผมขนาดไหน เขากำเศษเชือกแดงนั้นแน่นแล้วลุกขึ้นยืนมองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มมืดสนิทมีเพียงดาวดวงเล็กๆดวงหนึ่งที่ยังส่องแสงอยู่ไกลๆ เหมือนดวงตาของแม่สมัยที่ยังยิ้มให้เขา เช้าวันรุ่งขึ้นธันวาตื่นแต่เช้ามืดไม่ได้นอนหลับจริงจังทั้งคืนเขาแต่งตัวเรียบง่ายไม่ใช่สูทราคาแพง แต่เป็นเสื้อเชิ้ตสีเทาเก่าๆกับกางเกงยีนตัวเดิมที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่สมัยยังไม่รวย เขาขับรถเองไปที่ตลาดเช้าแม้จะรู้ว่าร้านยายคงยังไม่มาแต่เขาอยากอยู่ตรงนั้นอยากสัมผัสอากาศอยากเห็นผู้คนอยากรู้สึกว่าแม่เคยยืนอยู่จุดนี้ทุกวัน เมื่อเดินมาถึงจุดเดิมเขาพบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังกางโต๊ะไม้เก่าๆวางหม้อต้มน้ำลงตรงนั้นพอดีธันวาเดินเข้าไปใกล้หัวใจเต้นแรง ขอโทษครับ ที่นี่เมื่อวานมียายขายชาอยู่ใช่ไหมครับ หญิงสาววัยราวสามสิบกว่าหันมามองหน้าเขาแล้วยิ้มบางๆค่ะคุณธันวาใช่ไหมคะธันวาตัวแข็งทื่อคุณ รู้จักผม หญิงสาวพยักหน้าแล้วหยิบซองจดหมายสีน้ำตาลอ่อนออกมาจากกระเป๋า ยายฝากมาให้เขาบอกว่าถ้าคุณมาอีก ก็ให้ฉันส่งสิ่งนี้ให้ แล้วก็บอกด้วยว่า อย่าตามหายายอีกเลยนะคะธันวารับซองนั้นมาด้วยมือที่สั่นเทาด้านหน้ามีเพียงคำว่าถึงลูกเขียนด้วยลายมือเดียวกับกระดาษเมื่อวาน เขามองหญิงสาวอีกครั้งยาย ยายไปไหนแล้วครับ หญิงสาวถอนหายใจเบาๆ ยายบอกแค่ว่า จะไปอยู่ที่ที่ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครตามเจอได้อีก แล้วก็ฝากบอกอีกประโยคเดียวค่ะธันวารอฟังหัวใจแทบหยุดเต้น ยายบอกว่า แม่รักลูกเสมอแม้จะไม่ได้อยู่ข้างๆแต่แม่เฝ้ามองลูกมาตลอด คำพูดนั้นเหมือนมีดที่แทงลึกเข้าไปในอกธันวารู้สึกเหมือนขาจะทรุดแต่เขายังยืนไหว เขามองลงไปที่ซองจดหมายในมือแล้วถามเสียงสั่น แล้ว คุณชื่ออะไรครับ หญิงสาวยิ้มเศร้าๆ หนูชื่อ น้ำตาลค่ะธันวาหลับตาลงช้าๆ น้ำตาล ชื่อที่แม่เคยบอกไว้ว่าถ้าจะมีลูกสาวจะตั้งชื่อนี้ธันวารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนช้าลงหญิงสาวตรงหน้าที่ชื่อน้ำตาลยืนนิ่งมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจปนเศร้าเธอสวมเสื้อแขนสั้นสีครีมเรียบๆกางเกงขายาวสีเข้มผมมัดหางม้าสูงดูเหมือนคนที่เคยผ่านอะไรหนักๆมาแล้วแต่ยังคงยิ้มได้ น้ำตาล เขาพูดชื่อนั้นออกมาอีกครั้งเสียงแหบจนแทบไม่ได้ยินยาย ยายเป็นใครกับคุณ น้ำตาลก้มหน้าลงเล็กน้อยมือกำขอบโต๊ะไม้แน่นก่อนจะตอบเบาๆ ยายคำปัน เป็นยายแท้ๆของหนูคะธันวารู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าแทบจะถอยหลังเซยายของ คุณ น้ำตาลพยักหน้าหนูชื่อน้ำตาลจริงๆค่ะยายตั้งชื่อให้เองตั้งแต่หนูยังเล็กยายบอกว่าชื่อนี้เพราะหนูเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ยายยังมีน้ำตาลในชีวิตหลงเหลืออยู่บ้างธันวาเอามือปิดปากตัวเองน้ำตาร้อนเผาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัวเขามองน้ำตาลซ้ำแล้วซ้ำเล่าเห็นรอยยิ้มจางๆที่คุ้นเคยเห็นดวงตาที่เหมือนกันแป๊ะกับดวงตาในความทรงจำแล้ว คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร น้ำตาลมองตรงเข้าไปในตาเขาน้ำเสียงแผ่วแต่ชัดเจน รู้ค่ะ คุณคือพี่ชายของหนู คำพูดนั้นเหมือนระเบิดที่ดังสนั่นในหัวเขาธันวาแทบล้มลงแต่เขายังยันตัวไว้กับโต๊ะได้ทัน พี่ชาย น้ำตาลพยักหน้าช้าๆยายเล่าให้ฟังหมดแล้วค่ะเมื่อหลายปีก่อนยายหนีออกจากบ้านเพราะ เพราะยายคิดว่าตัวเองทำลายครอบครัวยายบอกว่าพ่อของหนู คือพ่อของคุณด้วยแต่ยายไม่เคยบอกชื่อจริงของพ่อเลยยายแค่บอกว่าเป็นคนดีแต่ยายทำผิดมหันต์กับเขากับคุณและกับตัวยายเองธันวาหลับตาลงแน่นภาพในหัวถาโถมเข้ามาอีกครั้ง วันที่แม่หายไปวันที่พ่อทรุดลงกับพื้นร้องไห้วันที่บ้านเงียบจนน่ากลัว แล้วทำไม ทำไมยายถึงไม่กลับมา ทำไมถึงปล่อยให้ผมคิดว่ายายตาย น้ำตาลถอนหายใจยาวยายบอกว่า ยายกลัวค่ะกลัวว่าถ้ากลับไปคุณจะเกลียดยายกลัวว่าคุณจะถามว่าทำไมยายทิ้งคุณไปกลัวว่าคุณจะเจ็บปวดมากกว่านี้ยายเลยเลือกหายตัวไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชีวิตมาอยู่แบบคนธรรมดาขายชาเลี้ยงหนูคนเดียว แต่ยายไม่เคยหยุดเฝ้ามองคุณเลยค่ะ เฝ้ามองผม ข้าน้ำตาลยิ้มเศร้ายายเก็บหนังสือพิมพ์ทุกฉบับที่ลงข่าวคุณเก็บภาพคุณตอนขึ้นเวทีรับรางวัลเก็บคลิปสัมภาษณ์คุณไว้ในโทรศัพท์เก่าๆยายเปิดดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางคืนยายร้องไห้คนเดียวแต่ก็ยิ้มได้ทุกครั้งที่เห็นคุณประสบความสำเร็จยายบอกว่าถึงยายจะไม่ได้กอดคุณแต่เห็นคุณมีความสุข ก็เหมือนยายได้ใช้ชีวิตที่สองแล้วธันวารู้สึกเหมือนอกจะแตกสลายเขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตัวเก่าที่เคยเป็นของยายมือยังกำซองจดหมายแน่น แล้ว ในซองนี้มีอะไร น้ำตาลส่ายหน้าหนูไม่รู้ค่ะยายให้หนูสัญญาว่าจะไม่เปิดดูถ้าคุณไม่เปิดเองธันวามองซองนั้นนานก่อนจะค่อยๆฉีกซองออกด้วยมือที่สั่นเทาข้างในมีกระดาษแผ่นเดียวพับครึ่งอย่างเรียบร้อยและมีรูปถ่ายเก่าขนาดเล็กติดมาด้วย รูปแม่ตอนยังสาวยืนกอดเด็กชายตัวเล็กๆที่กำลังยิ้มกว้าง ด้านหลังรูปเขียนว่าธันวาอายุห้าขวบวันเกิดแม่ธันวาพลิกไปดูข้อความในกระดาษ ตัวหนังสือสั่นแต่เขียนชัดเจน ลูกแม่ แม่ขอโทษที่ทิ้งลูกไป แม่ไม่ได้อยากไปแต่แม่ไม่มีทางเลือก แม่ทำเรื่องที่ลูกไม่ควรต้องรู้แต่ถ้าลูกรู้แล้วยังรักแม่อยู่ ให้ลูกมาเจอน้ำตาลที่ตลาดเดิม น้ำตาลจะบอกความจริงทั้งหมดให้ฟัง แต่ถ้าลูกรู้สึกเกลียดแม่แล้ว ก็ฉีกจดหมายนี้ทิ้งแล้วเดินจากไป แม่จะไม่โทษลูกเลย แม่รักลูกที่สุดในโลกใบนี้ และจะรักลูกไปตลอดกาล แม่คำปันธันวาอ่านจบน้ำตาไหลไม่หยุดเขาหันไปมองน้ำตาลที่ตอนนี้ยืนน้ำตาคลอเหมือนกัน น้ำตาล บอกพี่ได้ไหมว่ายายอยู่ไหน น้ำตาลส่ายหน้ายายบอกว่าถ้าพี่ถามก็ให้หนูบอกว่า ยายจะไม่ให้ใครตามเจออีกแล้วยายอยากให้พี่มีชีวิตที่ดีต่อไปโดยไม่ต้องแบกความเจ็บปวดจากอดีต แต่ผม ผมอยากเจอยายผมอยากกอดยายผมอยากบอกว่าผมไม่เคยเกลียดผมแค่คิดถึง น้ำตาลยิ้มทั้งน้ำตาหนูรู้ค่ะ ยายก็รู้เหมือนกันแต่ยายบอกว่าบางครั้งการรักกันมากที่สุด คือการปล่อยให้อีกฝ่ายได้ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องเจ็บปวดเพราะเราธันวานั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นนานก่อนจะลุกขึ้นช้าๆเขาหยิบรูปถ่ายเก่ากับจดหมายใส่กระเป๋าเสื้อแล้วหันไปมองน้ำตาล น้ำตาล คุณอยู่ที่ไหน ผมอยากดูแลคุณอย่างน้อย อย่างน้อยผมก็มีน้องสาวคนนี้แล้ว น้ำตาลยิ้มกว้างขึ้นครั้งแรกหนูอยู่แถวนี้แหละค่ะทำงานเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลเล็กๆใกล้ๆถ้าพี่อยากเจอหนูก็มาหาได้แต่ อย่าบังคับยายนะคะยายเหนื่อยมามากพอแล้วธันวาพยักหน้าผมสัญญา แต่ผมจะไม่หยุดหวังว่าสักวันยายจะยอมให้ผมได้กอด น้ำตาลก้าวเข้ามาใกล้แล้วทำในสิ่งที่ธันวาไม่คาดคิด เธอกอดเขาแน่น พี่ชาย หนูดีใจที่ได้เจอพี่ธันวากอดน้องสาวคนนี้แน่นน้ำตาไหลไม่หยุดแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวดทั้งหมดแล้ว มันคือน้ำตาแห่งการได้พบกันอีกครั้ง แม้จะยังไม่ครบทุกคน ธันวากอดน้ำตาแน่นอยู่นานราวกับกลัวว่าถ้าปล่อยมือน้องสาวคนนี้จะหายไปเหมือนยายคำปันเขารู้สึกถึงความอบอุ่นจากร่างเล็กๆที่สั่นเทาเล็กน้อยน้ำตาของทั้งคู่ผสมกันจนเสื้อเปียกชุ่ม เมื่อทั้งสองค่อยๆคลายกอดออกน้ำตาลยกแขนขึ้นปาดน้ำตาแล้วยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน พี่ธันวา หนูมีอะไรจะให้ดูคะ เธอหยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าออกมาจากกระเป๋ากางเกงแล้วเปิดอัลบั้มรูปให้ดูภาพแรกที่โผล่ขึ้นมาคือรูปยายคำปันนั่งข้างๆเด็กหญิงตัวเล็กๆอายุราวห้าขวบยายกำลังสอนเด็กคนนั้นรดน้ำต้นชาในกระถางเล็กๆใบหน้าของยายในรูปนั้นยังดูอ่อนเยาว์กว่าที่ธันวาเจอเมื่อวานมากนี่หนูตอนเด็กๆค่ะยายเลี้ยงหนูคนเดียวมาตลอดยายไม่เคยพูดถึงพ่อหนูเลยแต่ทุกครั้งที่หนูถามเรื่องพี่ชายยายจะยิ้มแล้วบอกว่าพี่ชายของหนูเก่งมากเลยนะน้ำตาลต้องภูมิใจในพี่ธันวามองรูปนั้นไม่กระพริบตานิ้วลูบไปตามภาพยายเบาๆราวกับจะสัมผัสได้จริง ยายเคยพูดถึงผมบ่อยไหม บ่อยมากค่ะน้ำตาลตอบบางคืนยายนั่งดูข่าวคุณแล้วร้องไห้บางคืนก็หัวเราะคนเดียวตอนเห็นคุณให้สัมภาษณ์แบบติดตลกยายเก็บทุกอย่างที่เกี่ยวกับพี่ไว้หมดเลยค่ะมีแม้กระทั่ง น้ำตาลหยุดชะงักแล้วมองธันวาด้วยสายตาลังเล มีอะไรอีกเหรอธันวาถามเสียงสั่น น้ำตาลสูดหายใจลึกก่อนจะเลื่อนไปที่รูปถัดไปเป็นรูปสมุดบันทึกเล่มเก่าหน้าปกสีน้ำเงินซีดด้านในมีลายมือเขียนเต็มไปหมดบางหน้าเป็นตัวอักษรธรรมดาบางหน้าเป็นรูปวาดเด็กชายตัวเล็กๆยืนกอดผู้หญิงคนหนึ่งยายเขียนบันทึกถึงพี่ทุกวันค่ะตั้งแต่วันที่ยายจากไปจนถึงวันนี้เลยบางวันเขียนสั้นๆแค่วันนี้ธันวาขึ้นข่าวอีกแล้วหน้าตาดูโตขึ้นเยอะเลยบางวันก็เขียนยาวเป็นเหมือนจดหมายที่ไม่เคยส่งธันวารู้สึกเหมือนมีอะไรตีบตันในลำคอเขายื่นมือไปแตะขอบโทรศัพท์เบาๆผมขออ่านได้ไหมน้ำตาลพยักหน้าแล้วส่งโทรศัพท์ให้เขาธันวานั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตัวเดิมอีกครั้งนิ้วเลื่อนดูรูปทีละหน้าทุกหน้าทุกบรรทัดคือความรักที่ถูกเก็บซ่อนไว้เป็นเวลา ยี่สิบ ปีหนึ่งในหน้าที่ทำให้เขาหยุดนิ่งคือหน้าเมื่อสามปีก่อนวันนี้ธันวาแต่งงานแล้วแม่เห็นในข่าวเจ้าสาวสวยมากลูกดูมีความสุขแม่ดีใจ แต่ก็เจ็บจนแทบหายใจไม่ออก แม่อยากไปยืนข้างๆลูกอยากกอดลูกอยากบอกว่าดีใจกับลูกเหลือเกิน แต่แม่ไม่มีสิทธิ์แล้ว ขอให้ลูกมีความสุขไปนานๆนะลูกแม่ แม่รักลูกเสมอ แม้ลูกจะไม่รู้ก็ตามธันวาอ่านจบแล้วน้ำตาไหลไม่หยุดเขาก้มหน้าลงแนบกับโต๊ะไม้หัวไหล่สั่นเทา น้ำตาลนั่งลงข้างๆวางมือบนหลังเขาเบาๆ พี่ ไม่เป็นไรนะคะยายไม่เคยโกรธพี่เลยสักครั้งยายแค่ กลัวธันวาเงยหน้าขึ้นมองน้องสาวด้วยตาแดงก่ำ กลัวอะไร กลัวว่าถ้าพี่รู้ความจริงทั้งหมดพี่จะเกลียดยายมากกว่านี้ยายบอกว่ามีบางเรื่องที่ยายทำไปแล้ว มันแก้ไม่ได้และถ้าพี่รู้พี่อาจจะเสียใจมากกว่าที่เคยเสียใจตอนยายหายไปเสียอีกธันวากำหมัดแน่นไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไงผมก็อยากรู้ผมอยากเจอยายอยากบอกยายว่าผมรักยายผมไม่เคยเกลียดผมแค่ คิดถึง น้ำตาลพยักหน้าหนูเข้าใจคะแต่ยายฝากหนูไว้ข้อเดียวถ้าพี่อยากรู้ความจริงทั้งหมดให้พี่ไปที่บ้านเก่าของยาย ที่ที่ยายเคยอยู่ก่อนจะหนีไป ธันวาตาโตบ้านเก่า บ้านที่ แม่เคยอยู่กับพ่อผม ใช่ค่ะน้ำตาลตอบยายบอกว่ามีกล่องเหล็กใบหนึ่งซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ห้องนอนเก่าทุกอย่างที่ยายอยากให้พี่รู้ อยู่ในนั้นธันวาลุกขึ้นยืนทันทีหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก บ้านนั้น ยังอยู่ไหม น้ำตาลพยักหน้ายังค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเป็นบ้านร้างมานานยายเคยแวะไปตรวจดูทุกสองสามปีกล่องนั้นยังอยู่ธันวาหันไปมองถนนที่ทอดยาวออกไปจากตลาดเช้า น้ำตาล ไปกับพี่ไหม ไปด้วยกัน น้ำตาลยิ้มกว้างแล้วพยักหน้า ไปค่ะพี่ หนูอยากเห็นหน้าพี่ตอนที่ได้อ่านสิ่งที่ยายเขียนให้ด้วยตัวเองเหมือนกัน ทั้งสองมองหน้ากันแล้วเดินไปที่รถของธันวาด้วยกัน ระหว่างทางน้ำตาลเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับยายให้ฟังบางเรื่องทำให้ธันวาหัวเราะออกมาได้บางเรื่องก็ทำให้เขาน้ำตาคลออีกครั้ง แต่ไม่ว่าเรื่องไหน ทุกเรื่องล้วนยืนยันสิ่งเดียวกัน ยายคำปันรักเขาเสมอ และตอนนี้เขากำลังจะได้รู้ว่าทำไมยายถึงต้องจากไป รถเคลื่อนตัวออกจากเมืองมุ่งหน้าสู่บ้านเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและความทรงจำ รถคันเก่าของธันวาแล่นผ่านถนนสายเล็กที่คดเคี้ยวออกจากตัวเมืองผ่านทุ่งนาแห้งแล้ง ที่ตอนนี้เหลือเพียงต้นข้าวโพดแห้งกรอบยืนตระหง่านผ่านบ้านเรือนหลังเล็กๆที่มีควันจากเตาถ่านลอยกรุ่นขึ้นฟ้า น้ำตาลนั่งข้างๆมือวางบนตักมองออกไปนอกหน้าต่างเงียบๆบรรยากาศในรถเต็มไปด้วยความตึงเครียดปนหวัง พี่ธันวา บ้านนั้นอยู่ไม่ไกลแล้วค่ะน้ำตาลพูดขึ้นเบาๆเลี้ยวซ้ายที่ต้นมะขามใหญ่ต้นนั้นอีกไม่กี่กิโลธันวาพยักหน้าไม่พูดอะไรเขาจำทางได้ดีแม้จะไม่ได้กลับมาที่นี่มานานกว่าสิบห้าปีแล้ว เมื่อรถเลี้ยวเข้าซอยแคบๆบ้านหลังเก่าก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า บ้านไม้สองชั้นหลังเล็กสีน้ำเงินซีดจางหลังคาสังกะสีเป็นสนิมบางส่วนหน้าบ้านมีต้นมะม่วงต้นเก่าที่เคยเป็นที่เล่นของเขาและแม่สมัยเด็กตอนนี้กิ่งก้านแผ่กว้างจนบังแสงแดดเกือบทั้งหมดธันวาจอดรถหน้าบ้านหัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเองดังตุบๆเขาลงจากรถน้ำตาลตามลงมาด้วย ยังมีคนดูแลอยู่บ้างไหมเขาถาม ไม่มีเลยค่ะน้ำตาลตอบยายเคยจ่ายเงินให้ป้าคนหนึ่งในหมู่บ้านมาเปิดประตูระบายอากาศบ้างทุกสองสามเดือนแต่ก็ไม่ได้มาบ่อยธันวาเดินขึ้นบันไดไม้หน้าบ้านที่ดังเอียดอาดทุกก้าวเขาหยุดอยู่หน้าประตูไม้เก่ามือแตะลูกบิดแล้วชะงักความทรงจำถาโถมเข้ามาเหมือนน้ำท่วมวันที่แม่ยืนตรงนี้สวมผ้ากันเปื้อนสีฟ้ายิ้มกว้างแล้วบอกว่าวันนี้แม่ทำข้าวผัดกุ้งให้ธันวากินนะลูกชอบใช่ไหม วันที่พ่อกลับมาจากทำงานตอนดึกแล้วแม่จะรีบวิ่งออกมาต้อนรับหน้าตาเต็มไปด้วยความรัก วันที่ทุกอย่างพังทลาย วันที่แม่หายไป น้ำตาลวางมือบนแขนเขาเบาๆพี่ พร้อมแล้วใช่ไหมคะธันวาสูดหายใจลึกแล้วบิดลูกบิด ประตูเปิดออกเสียงบานพับดังเอียดยาวกลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นไม้เก่าพุ่งเข้ามาในจมูก ข้างในยังคงเหมือนเดิมเกือบทุกอย่างโซฟาผ้าสีน้ำตาลตัวเก่าโต๊ะกินข้าวไม้สักเตาถ่านที่แม่เคยใช้ทำกับข้าวทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยฝุ่นหนาแต่ยังคงรูปร่างเดิมธันวาเดินตรงไปที่ห้องนอนเก่าของพ่อแม่ห้องเล็กๆที่มีหน้าต่างบานเดียวมองออกไปเห็นต้นมะม่วง พื้นไม้ตรงมุมห้องยังคงมีรอยยกขึ้นเล็กน้อยเหมือนที่น้ำตาลบอกเขาคุกเข่าลงหยิบมีดพกออกจากกระเป๋าแล้วค่อยๆแงะไม้พื้นขึ้นอย่างระมัดระวังใต้พื้นไม้มีกล่องเหล็กสีเทาใบเล็กผิวเป็นสนิมบางๆแต่ยังแข็งแรงดีธันวาหยิบมันขึ้นมาด้วยมือที่สั่นน้ำตาลยืนมองอยู่ข้างๆไม่พูดอะไร เขาค่อยๆเปิดฝากล่อง ข้างในมี จดหมายหลายฉบับมัดด้วยเชือกแดงเส้นเดียวกับที่เขาเจอใต้ร้านชารูปถ่ายครอบครัวสมัยเขายังเด็กหลายใบสมุดบันทึกเล่มเล็กสีน้ำเงินและกระดาษแผ่นสุดท้ายที่พับไว้ด้านบนสุดเขียนว่าถึงธันวาเปิดอ่านเมื่อพร้อมแล้วเท่านั้นธันวาหยิบแผ่นนั้นขึ้นมาก่อนมือสั่นจนกระดาษสั่นตามเขาเปิดอ่าน ลูกแม่ ถ้าลูกรู้มาถึงตรงนี้แสดงว่าแม่หนีไม่พ้นลูกแล้วสินะแม่ขอโทษขอโทษจริงๆยี่สิบปีก่อนแม่ไม่ได้แค่หายตัวไปแม่ถูกบังคับให้หายตัวไปพ่อของลูกไม่ใช่คนเลวแต่เขาไปพัวพันกับคนเลวหนี้สินก้อนโตจากธุรกิจที่ล้มเหลวคนพวกนั้นขู่จะฆ่าทั้งครอบครัวถ้าไม่จ่ายแม่กลัวลูกจะเจ็บกลัวลูกจะตายแม่เลยตัดสินใจทำข้อตกลงกับเขาแม่จะหายตัวไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชีวิตแลกกับการที่พวกเขาจะไม่แตะต้องลูกกับพ่อแม่หนีไปไกลเปลี่ยนตัวตนใช้ชีวิตแบบคนจนเพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันจะตามไม่เจอ แม่ไม่ได้อยากทิ้งลูกแต่แม่คิดว่านี่คือทางเดียวที่จะปกป้องลูกทุกวันแม่เฝ้ามองลูกจากไกลๆเห็นลูกโตเป็นหนุ่มเรียนเก่งทำงานหนักจนกลายเป็นคนที่ทุกคนยกย่องแม่ผมแต่ก็เจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นลูกยิ้มโดยไม่มีแม่ตอนนี้แม่แก่แล้วแม่เหนื่อยแล้วแม่เลยเลือกที่จะหายไปอีกครั้งคราวนี้อาจจะหายไปตลอดกาลแต่ก่อนจะไปแม่อยากให้ลูกอ่านจดหมายฉบับสุดท้ายนี้และอยากบอกลูกสักประโยคลูกไม่เคยผิดอะไรเลยความผิดทั้งหมดเป็นของแม่ถ้าลูกรักแม่ให้ลูกใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขเลี้ยงดูน้ำตาลให้ดีและถ้าลูกยังมีที่ว่างในใจ ให้ลูกให้อภัยแม่ด้วยนะ แม่รักลูก มากที่สุดในชีวิตนี้ และจะรักลูกไปอีกนานเท่านาน แม่คำปัน หรือ แม่ของธันวา ธันวาอ่านจบแล้วนั่งนิ่งน้ำตาไหลรินไม่หยุด น้ำตาลคุกเข่าลงข้างๆกอดเขาแน่น พี่ ยายไม่ได้ทิ้งเราเพราะไม่รักนะคะยายรักเรามาก จนยอมเจ็บแทน ธันวากอดน้องสาวแน่นแล้วพูดเสียงสั่น พี่รู้แล้ว และพี่จะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ เขาหันไปมองกล่องเหล็กที่มีจดหมายอีกหลายฉบับ พี่จะอ่านทุกฉบับ และพี่จะตามหายายให้เจอไม่ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนไม่ว่าต้องเจออะไรอีกกี่อย่าง น้ำตาลพยักหน้าน้ำตาไหลเช่นกัน หนูจะช่วยพี่ค่ะ เราจะตามหายายด้วยกัน ทั้งสองนั่งกอดกันอยู่อย่างนั้นท่ามกลางบ้านร้างที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นของการตามหาความจริงที่เหลืออยู่ และการตามหาแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง ธันวากับน้ำตาลนั่งอยู่ในบ้านร้างนั้นจนค่ำทั้งสองอ่านจดหมายทุกฉบับในกล่องเหล็กทีละฉบับทุกบรรทัดคือหลักฐานความรักที่แม่ซ่อนไว้บางฉบับเขียนด้วยน้ำตาเปื้อนหมึกบางฉบับเขียนด้วยความหวังจางๆว่าสักวันลูกชายจะเข้าใจ พี่เราจะทำยังไงต่อ น้ำตาลถามเสียงเบาขณะที่แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างแตกธันวามองรูปถ่ายครอบครัวเก่าในมือแล้วตอบช้าๆ พี่จะตามหายายให้เจอ แต่ไม่ใช่ด้วยการบังคับไม่ใช่ด้วยการตามล่าแต่ด้วยการทำให้ยายเห็นว่าลูกยังรักยายเหมือนเดิม วันรุ่งขึ้นธันวาเริ่มแผนการของเขา เขาใช้เงินส่วนตัวส่วนหนึ่งซื้อที่ดินเล็กๆใกล้ตลาดเช้าเดิมสร้างร้านกาแฟเล็กๆสไตล์มินิมอลชื่อร้านว่าชาคำปันด้านหน้ามีป้ายไม้แกะสลักข้อความสั้นๆ ที่นี่มีชารสเดียวกับที่ยายเคยชง และมีที่สำหรับยายทุกคนที่เคยเหนื่อยมานาน น้ำตาลช่วยดูแลร้านทุกวันเธอเรียนรู้วิธีชงชาแบบยายเคยทำกลิ่นหอมของใบชาใบเดียวกันลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณตลาดคนในละแวกเริ่มแวะเวียนบางคนจำยายคำปันได้บางคนแค่ชอบบรรยากาศอบอุ่นธันวาไม่เคยประกาศข่าวครึกโครมไม่ขึ้นข่าวไม่ให้สัมภาษณ์เขาแค่มานั่งที่ร้านทุกเช้านั่งชงชาเองบางวันก็เล่าเรื่องเก่าๆให้ลูกค้าฟังแบบไม่ตั้งใจ เมื่อก่อนมียายคนหนึ่งชงชาเก่งมากชงทีน้ำตาในใจเราก็ละลายไปด้วยข่าวลือเริ่มแพร่คนเริ่มพูดกันในตลาดว่ามีมหาเศรษฐีคนหนึ่งเปิดร้านชาเพื่อตามหาแม่ที่หายไป ผ่านไปสี่เดือน เช้าวันหนึ่งฝนตกพรำๆตลาดเงียบกว่าปกติธันวานั่งหลังเคาน์เตอร์กำลังชงชาใบโปรดของยายน้ำตาลยืนข้างๆกำลังเช็ดแก้ว แล้วประตูร้านก็เปิดออกช้าๆ หญิงชราผมหงอกคนหนึ่งก้าวเข้ามาร่างกายผอมบางเสื้อผ้าเก่าๆแต่สะอาดเรียบร้อยมือกำร่มกันฝนแน่นดวงตาคู่นั้น ยังคงเหมือนเดิม ยายคำปัน ยายยืนนิ่งตรงหน้าประตูมองป้ายชื่อร้านมองโต๊ะไม้มองคนหนุ่มที่นั่งชงชาอยู่แล้วน้ำตาก็ไหลลงมาเงียบๆธันวาลุกขึ้นช้าๆมือยังถือแก้วชาร้อนมองยายไม่กระพริบตา ยาย ยายคำปันพูดเสียงสั่นยาย แค่ว่ามาดูเฉยๆลูกไม่ต้องกลัวยายจะไม่รบกวนธันวาเดินออกจากหลังเคาน์เตอร์ก้าวช้าๆแต่แน่วแน่เขาหยุดตรงหน้ายายแล้วค่อยๆวางแก้วชาลงตรงหน้า ชารสนี้ ยายเคยชงให้ผมตอนเด็กๆจำได้ไหมครับ ยายมองแก้วนั้นแล้วยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลไม่หยุด จำได้สิลูก จำได้ทุกวันเลยธันวาคุกเข่าลงตรงหน้ายายกอดขายายแน่นหัวซุกที่ตักเหมือนสมัยเด็ก ผมไม่เคยโกรธยายเลยครับ ไม่เคยเกลียดเลยสักวินาทีเดียวผมแค่คิดถึง คิดถึงมากจนบางคืนนอนไม่หลับ ยายคำปันก้มลงกอดหัวลูกชายแน่นน้ำตาหยดลงผมเขา แม่ขอโทษ แม่ขอโทษจริงๆ ลูกแม่ น้ำตาลยืนมองอยู่ข้างๆน้ำตาไหลเช่นกันเธอเดินเข้ามากอดทั้งคู่จากด้านข้าง ยาย หนูกับพี่ธันวานยายมานานแล้วนะคะ ยายคำปันมองทั้งสองคนแล้วยิ้มทั้งน้ำตา ยาย ยายกลับมาแล้วนะลูก สามคนกอดกันอยู่อย่างนั้นท่ามกลางกลิ่นชามกรุ่นและเสียงฝนที่ยังตกพรำๆ วันนั้นร้านชาคำปันไม่ได้เปิดให้ลูกค้าคนอื่น มีเพียงครอบครัวเล็กๆ ที่แตกสลายมานาน ยี่สิบ ปีได้กลับมานั่งด้วยกันอีกครั้ง ยายคำปันย้ายมาอยู่กับธันวาและน้ำตาลเธอไม่ต้องขายชาแผงข้างทางอีกต่อไปแต่ทุกเช้าเธอยังคงตื่นมาชงชาให้ลูกๆเหมือนเมื่อก่อน ธันวาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้สื่อมวลชนฟังเขาเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัว เพราะบางความรัก ไม่จำเป็นต้องดังไปทั้งโลก แค่คนที่เรารักได้กลับมาอยู่ข้างๆกันอีกครั้ง ก็เพียงพอแล้ว หลายปีต่อมาที่ร้านชาคำปันยังคงเปิดอยู่ ยายคำปันนั่งที่โต๊ะมุมโปรดมองธันวาที่กำลังสอนลูกชายตัวเล็กๆ วิธีชงชาน้ำตาลยืนยิ้มอยู่ข้างๆถือลูกสาวตัวน้อยในอ้อมแขน ยายยิ้มเบาๆแล้วพึมพำกับตัวเอง ขอบคุณนะลูก ที่ไม่ยอมปล่อยแม่ไป และในวันนั้นท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีเมฆบัง เหมือนหัวใจของทุกคนในร้านใบเล็กๆ แห่งนี้ ที่ในที่สุดก็สมบูรณ์อีกครั้ง